สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน Hello everyone กลับมาพบกับรายวิชาภาษาอังกฤษในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองกันอีกครั้งค่ะ นักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะ ได้อ่านหนังสือทบทวนบทเรียนกันบ้างไหมคะ สำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้ จะเป็นเรื่องของตัวเลขที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ นะคะ numbers eleven to twenty นักเรียนอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ เรายังเรียนอยู่ใน unit ที่หนึ่งนะคะ หรือว่าหน่วยที่หนึ่งนั่นเองค่ะ ชื่อของหน่วยที่หนึ่งก็คือ back to school back to school เรามาเริ่มที่ สิบเอ็ด กันนะคะ สิบเอ็ด นะคะ ตัวเลข สิบเอ็ด ในภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรคะนักเรียน ลืมกันหรือยังคะเด็กๆ เดี๋ยวนักเรียนอ่านตามครูนะคะ eleven eleven ต่อไปค่ะ สิบสอง ตัวเลข สิบสอง ในภาษาอังกฤษเราอ่านว่า twelve twelve ต่อไป สิบสาม ค่ะ ในภาษาอังกฤษเราอ่านว่า thirteen thirteen ต่อไป สิบสี่ ค่ะ ในภาษาอังกฤษเราอ่านว่า อ่านว่าอะไรคะเด็กๆ สิบสี่ ในภาษาอังกฤษเราอ่านว่า fourteen fourteen ต่อไป สิบห้า เราไม่อ่านว่า fifteen นะคะ สิบห้า ในภาษาอังกฤษเราอ่านว่า fifteen fifteen ต่อไปค่ะ สิบหก ในภาษาอังกฤษเราอ่านว่า sixteen sixteen ต่อไปค่ะ สิบเจ็ด นะคะเด็กๆ อ่านว่าอะไรคะ สิบเจ็ด ในภาษาอังกฤษ อ่านว่า seventeen seventeen ต่อไปค่ะ สิบแปด นะคะ สิบแปด เราอ่านว่า eighteen eighteen ต่อไปค่ะ สิบเก้า นะคะเด็กๆ อ่านว่าอะไรคะ nineteen nineteen ต่อไปค่ะ สุดท้ายนะคะ ยี่สิบ ค่ะ ยี่สิบ ในภาษาอังกฤษเราอ่านว่า twenty twenty หลังจากที่เราได้ทบทวนเนื้อหานะคะ เรื่องตัวเลขลำดับที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ กันไปแล้วนะคะ เรื่องตัวเลขในตัวเลขที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ กันไปแล้ว วันนี้ครูมีการบ้านให้นักเรียนทำในหนังสือเรียนนะคะ ในหนังสือเรียนหน้าที่ สิบสอง ค่ะ ข้อที่ สอง เท่านั้นนะคะ ให้นักเรียนลากเส้นจับคู่ตัวเลขกับคำศัพท์ให้ถูกต้องนะคะ หลังจากนั้นนักเรียนส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครูปุ๊นะคะ และหากมีข้อสงสัยในรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นป สอง นักเรียนสอบถามมาในไลน์ส่วนตัวของครูปุ๊ได้เลยค่ะ หลังจากที่นักเรียนเรียนจบกันไปแล้วนะคะ เรื่องตัวเลขที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ค่ะ ครูหวังว่านักเรียนจะหมั่นทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอนะคะ และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย